สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 11 มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขาย เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 จากบริษัท อีซีประเทศไทยจำกัด ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 รับชำระเต็มจำนวน ค่ะ เรามาที่เมนูหลักนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดปุ่ม Workflow ไปที่ใบเสร็จสินค้า RI ค่ะ เล่มเอกสาร 001 ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้ากดโอเคค่ะ เราจะมาทำการเพิ่มรายการนะคะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรม running ให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่ตรงวันที่เอกสารนะคะ ก็คือ 11/01/58 ค่ะ รหัสลูกค้าเราจะใส่กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกบริษัท อีซีประเทศไทยจำกัดนะคะ เรากดเลือกค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ มาตรงรายการ Invoice นะคะ ตรงคอลัมน์ใช้นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราเลือกประเภทของเอกสารนะคะ ก็คือ SI ค่ะ กด Enter เลือกค่ะ แล้วมาตรงเลขที่เอกสารนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเห็นมีเลขที่เอกสารอยู่ รายการเดียวนะคะ เรากดเลือกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาบันทึกตรงรายการรับค่ะ ตรงคอลัมน์แรกนะคะ เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ประเภทธนาคารนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกเป็นประเภทเอกสารธนาคารก็คือ CL นะคะ กด Enter เลือกค่ะ เลขที่เช็คก็คือ 8829817 ค่ะ วันที่ทำเช็คนะคะ โปรแกรมจะทำการ running ให้อัตโนมัตินะคะ แต่เราจะมาเปลี่ยนตรงวันที่เช็คค่ะ วันที่เช็คก็คือ ลงวันที่ 1 กุมภานะคะ 01/02/58 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตรงรหัสธนาคารของเช็คนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ นครปฐมค่ะ เมื่อเราคีย์รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลที่เราบันทึกมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราบันทึกรายการเสร็จแล้ว เราก็กด F10 เพื่อบันทึกรายการอีกครั้งค่ะ โปรแกรมจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ ให้เราตรวจสอบ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้ว เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ เราไม่พิมพ์นะคะ เรากด No ค่ะ รายการจะทำการเคลียร์หน้าจอให้เพื่อให้เราบันทึกรายการเพิ่มค่ะ แต่เราไม่บันทึกรายการ เราจะกด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ Yes ค่ะ เราจะมาตรงหน้าใบเสร็จรับเงินขายนะคะ ตอนนี้เราจะมีเอกสารอยู่ 2 ใบนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกเพิ่ม เรากด Escape เพื่อออกค่ะ เรากด Cancel ค่ะ รายการค้าของวันที่ 11 มกราคม ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ